โค้ชเจมส์ครับโค้ชเจมส์เคยแพ้ให้กับตลาดอะมากสุดเท่าไหร่
15 ล้านวันเดียว
แล้วโค้ชไม่เครียดเหรอครับ
สำหรับผมเนี่ยการเทรดขาดทุนคือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ถ้าเราอยู่ในตลาดนี้ครับเพราะคนที่จะชนะตลาด 100% คือคนที่ทำกำไรแล้วไม่เทรดต่อครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นละดังนั้นการขาดทุนเนี่ยจึงไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายเลยสำหรับผมถ้าพอร์ตเล็กเราขาดทุนน้อยพอร์ตใหญ่เราขาดทุนเยอะผมจึงอยากออกมาแชร์ประสบการณ์การขาดทุนวิธีการรับมือและวิธีการไปต่อยังไงมากกว่าการแชร์กำไรเพราะกำไรใครก็ทำได้แต่ขาดทุนเนี่ยหลายๆคนไปต่อไม่ได้เพราะไม่มีหนทางดังนั้นคลิปนี้ผมจะมาคุยเรื่องประสบการณ์การขาดทุนและการรับมือวิธีการขาดทุนเรื่องหลายคนเนี่ยจะมองว่าชิปเทรดเนี่ยมันสวยหรูทำกำไรง่ายกำไรเยอะหาเงินได้ง่ายจิบกาแฟดูกราฟแป๊บเดียวก็ได้เงินละการทำกำไรจากตลาดนี้เนี่ยเราอาจจะหาดูได้ไม่ยากตามโซเชียลครับแต่ด้านการขาดทุนเนี่ยเราอาจจะหาดูได้ยากเพราะโค้ชส่วนใหญ่ไม่กล้าโชว์การขาดทุนของตัวเองอาจจะมองว่าภาพลักษณ์ของการขายคอร์สเนี่ยจะต้องโชว์กำไรเยอะๆแต่ผมอยากบอกตรงๆกับเทรดเดอร์ในตลาดว่าตลาดเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับการขาดทุนเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นคู่กับการทำกำไรเสมอและประสบการณ์การขาดทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรเรียนรู้จากคนอื่นเยอะเพราะมันราคาแพงครับซึ่งตอนที่ผมขาดทุนเนี่ยผมจะกลับมาทำเรื่องนี้ครับเรื่องแรกเลยครับคือรักษาสติสติคืออะไรครับสติคือการระลึกได้ดังนั้นถ้าเราเทรดเสียแล้วสติหลุดอยากเอาคืนรีบเติมเงินเพิ่มนั่นจะไม่ใช่การเทรดแล้วครับแต่จะเป็นการพนันแทนซึ่งจะเจอสภาวะยิ่งเทรดยิ่งขาดทุนซึ่งคนเราเนี่ยมีนิสัยอยากเอาชนะทุกคนครับเราเลยเห็นหลายๆคนเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวจากการพนันหรือการเทรดเพราะมีนิสัยอยากเอาชนะดังนั้นสิ่งที่เราควรทำอย่างแรกก็คือรักษาสติก่อนครับอย่าเพิ่งเติมเงินเพิ่มเพราะเพียงแค่ว่าอย่าเอาเงินที่เสียไปคืนมาให้พักรักษาสติก่อนครับคิดว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราและเราจะขาดทุนแค่นั้นครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่ขาดทุนซ้ำซ้อนเกินกว่าขอบเขตที่เราวางไว้2อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราขาดทุนในครั้งนั้นอย่างกรณีที่ผมเทรดเสีย15ล้านเนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมเทรดตามระบบครับแต่ผมไม่ได้อยู่ time frame ใหญ่อย่าง time frame 4ชั่วโมงหรือว่า1วัน Market Structure H1 ฝั่ง buy H4 มีการพักตัวแต่ MACD ยังไม่มีการตัดลงถ้าเราเข้าไปก่อนอาจจะมีการ SL ได้ง่าย Fibo Fan H4 เนี่ยมีการลงไป overlap 61.8% แต่สามารถกลับมายืนได้หลังจากปิด time frame ในถัดไปผมเลยรีบเข้าไปอยากได้ราคาดีแต่ราคาดีไม่มีอยู่จริงครับและ Volume Profile ในระดับ time frame H1 ซึ่งผมเข้าที่จุด Point of Control ที่แนวรับ Fibo Circle 50% และแนวรับ Fibo Fan 78.6% และมี Demand Zone ที่โซนนั้นครับ Volume Profile ใน time frame H4 เนี่ยกราฟลงมากลับตัวที่โซน Volume สูงแต่ผมเนี่ยเข้าไปก่อนในระดับ time frame H1 และ Fibo Time Zone เนี่ยยังไม่ถึง level 3ครับทำให้การลงมาเนี่ยต้องรอ MACD ตัดก่อนถึงค่อยเข้า 3 คือฝึกปล่อยวางอย่ายึดติดและย้ำคิดย้ำทำครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยต้องฝึกละอารมณ์บ่อยๆแล้วจะทำได้ครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะก้าวผ่านไปไม่ได้เลยไม่มีใครช่วยเราก้าวผ่านไปได้ครับยกเว้นตัวเราเองคนรอบตัวเพื่อนๆครอบครัวไม่ได้เข้าใจหรอกครับว่าเราขาดทุนหนักๆและเราเครียดยังไงอาจจะมีเพียงกำลังใจและการหวังดีดังนั้นฝึกเยียวยาตัวเองให้ได้ครับฝึกปล่อยวางและสร้างใหม่ครับแค่ระวังไม่ให้ผิดพลาดซ้ำเดิมก็พอเพราะขุมทรัพย์ไม่ได้อยู่ในอดีตครับขุมทรัพย์อยู่ในอนาคตพยายามฝึกเป็นคนที่ไม่เสียดายอดีตเพราะมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาครับและ4คือสุดท้ายถ้ากายและใจเรายังไม่พร้อมอย่ากลับมาเทรดผมเคยพยายามฝืนเทรดต่อในขณะที่ใจยังกลัวกราฟอยู่ครับและขาดทุนซ้ำๆซึ่งเรื่องนี้หยุดเทรดชั่วคราวแล้วไปทำจิตใจให้สงบเราอาจจะไปนั่งสมาธิไปทำบุญไปตักบาตรมันช่วยเราได้จริงๆครับเราไม่ได้เป็นคนที่ยอมแพ้กับตลาดครับแต่มันคือการปรับอารมณ์ให้เราเนี่ยพร้อมก่อนที่เราจะกลับมาสู้ใหม่ทบทวนความคิดทบทวนแผนการเทรดและความผิดพลาดที่เกิดขึ้นลองฝึกมองว่าถ้าเราขาดทุนเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากตลาดดูครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเราผิดพลาดบ่อยๆอนาคตเราจะผิดพลาดน้อยลงเรื่อยๆและเมื่อเราทำผิดพลาดน้อยลงเราจะเทรดดีขึ้นและกำไรจะมาเองการขาดทุนเราไม่ได้ล้มเหลวครับเพราะเราจะมีประสบการณ์ใหม่ที่ทำได้ดีกว่าเดิมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์สู้ต่อใต้ช่องคอมเมนต์ครับ Spread ที่แคบจนแทบจะติดกันจะสร้างโอกาสในการทำกำไรให้คุณได้มากกว่า เทรดกับ EtherWealth ส่งตลาดโดยตรงด้วย spread ทองคำแค่ 3 จุดไม่คิดค่าคอมมิชชั่น ใครชอบเทรด spread แคบคลิกที่ลิงก์ EtherWealth ใต้โปรไฟล์เลยครับ